โดยปกติธรรมดาเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2541 ช่องป.ปารับซื้อ ผ่านการใช้งานเริ่มต้นเหรียญละ 70 ถึง 80 บาท หากสภาพสวยขึ้นมาป.ปารับซื้อสูงถึงเหรียญละ100 แต่ FC ฮะเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2541 ลองไปสังเกตดูนะบางเหรียญป.ปารับซื้อสูงถึงเหรียญละ 70 บาทถึง 1,000 บาทกันเลยทีเดียว ช่องป.ปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์ผลิตน้อยหายากผลิตมากหาง่ายมีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญ สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมผมป.ปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ FC ฮะเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ป.ปาจะมาประกาศรับซื้อ เอาหลักๆในรายการนี้เลยนะก็เป็นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2541 นะก็รอดูตอนท้ายคลิปฮะท้ายคลิป โดยปกติธรรมดาแล้วป.ปารับซื้อ เหรียญหนึ่งก็ตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณผ่านการใช้งานขอบระดับอย่างเงี้ยก็ประมาณ อยู่ที่ 70-80 บาทไปจนถึง100 บาทคลิปนี้ล่าสุดแล้วนะฮะต้องติดตามราคาเหรียญด้วยนะอาจถึง100 บาทแล้ว F4 5บางเหรียญนะดูท้ายคลิปนะ นิดเดียว พลาดนิดเดียวป.ปารับซื้อให้เป็นเหรียญละ150 บาท โอเคเนาะอ่ะเดี๋ยว ไหนๆก็ไหนๆแล้ว FC ฮะก็ยังมีนักสะสมถามมาว่ายังรับซื้ออยู่ไหมเหรียญ10 บาทปี ที่ได้รับความนิยมอยู่โอเคเนาะเดี๋ยวป.ปาให้ดูกันจบแล้วก็ไล่ไปถึงเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2541 ตอนท้ายเลย FC ฮะยังรับซื้อกันอยู่เอาปัจจุบันวันนี้เอาที่ว่าเป็นหลักๆก่อนเนาะว่าปัจจุบันนี้ก็มีการขยับปีพ.ศ. กัน ส่วนใหญ่ก็ราคาก็จะลงใช่ไหมแต่ว่าป.ปาก็อ่ะตรงเนี้ยเห็นตรงเนี้ยป.ปายังรับซื้อราคาค่อนข้างจะแม่นๆอยู่อ่ะเดี๋ยวติดตามกันโอเคเนาะ เอาเหรียญแรกเลยปีพ.ศ.อะไรเอ่ยอ่ะเนี่ยปีพ.ศ. 2544 เหรียญละ15 บาทใครมีนะฮะ ใครมีฮะสภาพผ่านการใช้งานอย่างนี้ส่งต่อได้นะนั่นหมายความว่าขอบเหรียญไม่เสียจนเกินไปก็ประมาณนี้เอาผ่านการใช้งานส่งต่อได้ก็แล้วกันเนาะโอเคนะฮะอ่ะเหรียญละ15 บาทฮะปีพ.ศ. 2544 ต่อมาเลยอ่ะต่อมาเลยเป็นปีพ.ศ. 2553 FC ฮะเหรียญละ20 บาทถึง25 บาท20 บาทถึง25 บาทนะฮะโอเคเนาะ ต่อมา FC ฮะต่อมาก็เป็นปีพ.ศ. 2543 เหรียญนี้ก็15 บาทใครที่มีฮะเหรียญละ15 บาทมาใครที่มีส่งมาได้เลยนะฮะป.ปาจะไปเร็วเลยเพราะว่าเดี๋ยวท้ายคลิปจะให้ดูปี 41 ที่ป.ปารับซื้อกันต่อมาต่อมา FC 5เป็นปีอะไรปีพ.ศ.
34 เหรียญนี้ก็จะอยู่กันที่ประมาณเหรียญละ30 บาท 30 บาทฮะ F4 ปี 34 นะฮะเอาตรง 30 บาทใครที่มีฮะ วางไว้ปุ๊บหลังจากนั้นมาดูปีพ.ศ. 2542 อ่ะเหรียญนี้ก็ 30 บาทพยายามดูเหรียญที่ปะปายกขึ้น FC นะฮะสภาพเหรียญต้องอยู่กันระดับนี้นะฮะนะเหรียญขอบบิ่นแล้วเนี่ยไม่ได้ราคาที่ปะปาทำไว้หากบิ่นจนเกินพิกัดปะปาคัดแยกออกแล้วปะปาไม่รับซื้อบอกว่าไม่รับซื้อนะฮะเนาะเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะเขาจะเป็นเหรียญหมุนเวียนนะก็จะค่อนข้างจะมีเหรียญเสียฉะนั้นเหรียญเสียก็มีความจำเป็นนะฮะเพราะทางช่องเรารับซื้อเหรียญมาขายไปเนาะนักสะสมเขาก็ต้องการเหรียญค่อนข้างจะมีสภาพสวยถึงแม้หลายคนหลายท่านจะบอกว่าเอาก็เขาเป็นเหรียญหมุนเวียน เขาเป็นสตังค์ทอนเขาก็ต้องมีบิ่นมีอะไรบ้างละ FC ฮะก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเพราะปะปานั้น ถ้านักสะสมรับต่อจากช่องของปะปาเขารับเหรียญบิ่นนะเขาอยู่ในเงื่อนไขปะปาก็รับได้ฮะนะบางเหรียญนะเขาบิ่นเกินพิกัดขอบเขานี่เป็นลายเป็นกลีบดอกกุหลาบเลยรอบเหรียญเลยอย่างนั้นก็ต้องเข้าใจทางช่องด้วยนะฮะเนาะก็เอาแค่คนที่มีความรู้ในวงการสะสมเหรียญก็แล้วกันเนาะประมาณนั้นอ่ะขอกันสภาพนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นปีพ.ศ. 2544ฮะปะปารับซื้อเหรียญละ15 บาทเราก็มาปี53ปี53ก็20 บาท20 บาทนะฮะเอาตรง20 บาทก็พอเปลี่ยนใจแล้วพอถึง25 บาทนั้นนักสะสมก็เดี๋ยวก็จะมาท้วงติงกับแอดมินโอเคเริ่มใหม่เลยนะฮะไม่ตัดคลิปด้วยปีพ.ศ. 2544 เหรียญละ15 บาทปะปารับซื้อมาปี53ฮะเหรียญละ20 บาท มาปี43ฮะเหรียญละ15 บาท มาปี34เหรียญละ30 บาท มาปี42สภาพอย่างนี้นะฮะสภาพอย่างนี้นะฮะเหรียญละ30 บาท โอเคชัดเจนเนาะอ่ะหากเป็นปี41วางตรงนี้ได้ไหมอ่ะก็อย่างนี้ก็อยู่กันที่70 80อ่ะสภาพสวย มีเดิมๆบ้างก็เหรียญละ100ที่ปาต้องพูดแบบนี้เพราะว่า ยังไงดีเพราะการตลาดเราก็จะเล่นหากันอยู่ที่ประมาณเหรียญละ80 70 80 70อ่ะปาก็ให้ถึงเหรียญละ100นะเขาก็จะเล่นอยู่กันประมาณนี้แหละ FC แต่เหรียญละ100ขอบก็ต้องดูดีนะฮะนะนั่นหมายความว่าสภาพเหรียญก็ต้องดีขึ้นมาโอเคไหมฮะนะอาจจะสูงสุดที่101นะปี41ดูหน้าดูหลังแล้วไม่มีแผลเป็น ขอบนี่ไม่มีกลีบดอกกุหลาบฮะนั่นหมายความว่าขอบเขาวิ่งสันเป็นกลมเลยโอเคไหมฮะเนาะถ้าใครคิดว่าหายากแล้วก็ ก็จำเป็นนะเนาะทางร้านรับซื้อเหรียญขายเหรียญวัตถุโบราณอะไรประมาณนี้เขาก็ต้องเขามีเงื่อนไขกันมาแบบนี้ใช่ไหมฮะก็ประมาณนั้นแหละอ่ะโอเคเนาะมาคราวนี้ ตรงนี้วางไว้เลยวางไว้เลยฮะรู้ราคากันแล้วเนาะยังรับซื้ออยู่นะฮะอ่ะเพราะปาไม่ได้ทำคลิปวิดีโอนานแล้วใช่ไหมอ่ะแต่ปามีเหรียญ10 บาทปี41เหรียญหนึ่ง FC ฮะ <coughs> ปาซื้อมาแต่สภาพเขาไม่ค่อยสวย นะเป็นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2541เนี่ยนะสภาพเขาแย่แล้วล่ะแบบนี้ถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดาเนี่ยปาไม่รับนะฮะนะปาไม่รับนะเห็นขอบไหมฮะไม่สวยเลยแต่เหรียญเนี่ยปาซื้อมา ซื้อมาก่อนเอามาเป็นตัวอย่างนะเหรียญนี้ปอปาซื้อมา300เลยเนี่ย ซื้อมาเป็นเหรียญแรกไงเห็นว่า เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมอยู่แล้วผลิตน้อยอันดับ2อยู่แล้วใช่ไหมฮะปอปาก็ซื้อมาแต่ว่าเดี๋ยวดูจบแล้วก็ปอปาก็คงจะซื้อไม่ได้หรอก300นะเพราะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานด้วยเลยด้วยFC ฮะปอปามีอยู่2เหรียญเป็นปีพ.ศ. 2541 ทั้งคู่เลยนะ เหรียญเนี้ยปอปารับซื้อ 80 - 100 บาทเดี๋ยวให้ดูนะฮะเขาปั๊มผิดพลาด FC ผิดพลาดนิดเดียวนะ ดูอันนี้ปกติธรรมดานะฮะเขาจะสลับด้านเป๊ะเลยนะตั้งด้านก้อยขึ้นหมุนฮะถ้าหากสลับด้านเป๊ะอย่างนี้ปอปารับซื้อเหรียญละ 80 - 100 บาทโอเคเนาะ ทีนี้เรามาดูเหรียญนี้ฮะดูเหรียญนี้นะ ถ้าหากเป็น ในรูปแบบตั้งด้านก้อย FC ฮะเขานิดเดียวเองนะได้ราคาเพิ่มด้วย ลองหมุนดูนะ เนี่ยเห็นไหมฮะเขาเป็นพระเศียรเอียงเล็กน้อยขนาดเนี้ยนะเดี๋ยวหมุนให้ดูอีกรอบฮะนะ แป๊บหนึ่งนะฮะหมุนเอาปื๊ดเนี่ยเอียงระดับเนี่ย FC ฮะ ขอให้เป็นเอียงฮะปอปารับซื้อนะปกติธรรมดาเราจะขายกันแค่ได้ถึง100ใช่ไหมเอาใครที่มีฮะเอียงแค่นี้ปอปาให้150 บาท คลิปนี้จบที่ตรง150 บาทนะฮะแต่ว่าบังเอิญนะหากใครมีพระเศียรขวางไม่ว่าจะขวางซ้ายขวางขวาและไหนๆก็ไหนๆแล้ว ปอปาให้เหรียญละประมาณถ้าขวางแบบนี้ใช่ไหมเอาปอปาให้เหรียญละ500ปี41ปีเดียวนะฮะนะถ้าขวางซ้ายขวางขวาปอปาให้เหรียญละ500นะสภาพใหม่สวยงามนะฮะ ให้เหรียญละ500หากว่าตั้งด้านก้อยมาแล้วไหนๆก็ไหนๆเนาะเอาตั้งด้านก้อยหมุนมา FC 5หมุนปื๊ดเขาเป็นพระเศียร ตรงเป๊ะแบบนี้ใช่ไหม ปอปาให้เหรียญละ 1,000 บาทสภาพใหม่สวยงามนะฮะ ถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานราคา drop แน่นอนราคา drop ลงแน่นอนเหลืออาจจะอยู่ที่ประมาณ600 บาทนะเพราะราคา600 บาทนี่เป็นราคาที่ ยังไม่มีใครเข้ามาทำปี41นะพอดีปอปาได้ตัวอย่างมานะได้ตัวอย่างมาก็โอเคเนาะคลิปนี้ปอปาเอาเหรียญที่ตัวอย่างเขามีเปียกก่อนเนาะก็เป็นเหรียญพระเศียรเอียงนะเอียงเล็กน้อยขนาดเนี้ยนะ เอียงเล็กน้อยขนาดเนี้ยปอปาให้เหรียญละ150 บาทนะให้เหรียญละ150 บาทโอเคเนาะแต่ว่าสภาพนี้ไม่ได้นะ ก็ขอเป็นสภาพผ่านการใช้งานส่งต่อได้สภาพยับเยินแบบนี้เอียงได้ปอปาก็คงจะไม่ซื้อที่ซื้อมาเนี่ยเป็นเหรียญตัวอย่างนะเจ้าของเดิมเขาก็บอกว่า สภาพก็ใช้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะก็เอียงเล็กน้อยปอปารับซื้อเหรียญละ150 บาทนะโอเคไหมถ้าหากเป็นเอียงแบบนี้นะฮะ150 บาทระดับนี้นะฮะระดับนี้นะ150 บาท ถ้าเป็นพระเศียรขวางพระเศียรขวางเหรียญละ500สภาพใหม่สวยงามนะฮะถ้าเป็นพระเศียรตรงเป๊ะเลยปอปารับซื้อให้เหรียญละ1,000ส่งก่อนได้ขายก่อนนะฮะเพราะว่าเวลาปอปารับซื้ออะไรที่ปอปาตั้งขึ้นมาเองเนี่ยปอปารับซื้อเนี่ยถือว่าให้ราคาค่อนข้างสูงแล้วถ้าหากเหรียญเข้ามาแล้วถ้าหากบังเอิญนะฮะปี41พระเศียรตรงพระเศียรขวางเข้ามาแล้วเนี่ย เท่าที่ปะปาได้มาแล้วเนี่ยราคาเหรียญไม่ว่าจะเป็นเหรียญต่อไปนะของนักสะสมท่านใดก็ช่างเนาะเป็นเหรียญต่อไปแล้วปะปาอาจจะ drop ราคาลงฉะนั้นใครมีก่อนให้รีบขายก่อนนะฮะเพราะเหรียญเหล่านี้เป็นเหรียญที่ ตั้งกันขึ้นมาเองนะแต่ละเอาง่ายว่าช่องปะปาตั้งขึ้นมาเองฉะนั้นปะปาก็มีราคาที่จะ drop ราคาลงด้วยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะมีเหรียญปี 41 นั้นปั๊มผิดพลาดมากน้อยแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นพระเศียรตรงพระเศียรขวางหรือว่าพระเศียรเอียงคลิปนี้ปะปามีตัวอย่างแค่พระเศียรเอียงใช่ไหมก็เลย รับซื้อเหรียญ10 บาทปี 41 เหรียญละ150 บาทโอเคเนาะFC ฮะก็เอียงกันขนาดเนี้ยได้เหรียญละ150 บาทเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2541 โอเคเนาะใครมีก็ สามารถฮะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนสำหรับนักสะสมคนใหม่เนาะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วก็ส่งรูปมาถ่ายรูปทางด้านหน้าถ้าเป็นเหรียญธรรมดานะก็ถ่ายรูปหน้าหลังวางกล้องนิ่งๆก็ถ่ายแต่ถ้าว่ามั่นใจว่าเป็นรูปพระเศียรเอียงแบบนี้พระเศียรขวางแบบนี้พระเศียรตรงแบบนี้ปะปาแนะนำนะฮะว่า ทุกคนทุกท่านเลยนะเพราะปะปาไม่ให้แอดมินประเมินราคาแล้วนะฮะสำหรับใครที่ใช้มือจับแล้วหมุนเหรียญนะฮะปะปาตกลงปะปาไม่ให้แอดมินประเมินแล้วนะฮะเพราะว่ามีการคาดเคลื่อนมือเราจะไม่นิ่งพอฮะเวลาหมุนมาเนี่ยเรามีความสามารถที่จะ ที่จริงเขาเอียงระดับนี้ใช่ไหมฮะก็มีความสามารถที่จะขยับนิ้วและเอียงระดับนี้เวลาแอดมินประเมินราคาไปแล้วเนี่ย แอดมินก็ให้ราคาตามความเป็นจริงแต่เวลาเหรียญมาถึงฮะยกตัวอย่างเขาจะเอียงระดับนี้นึกออกไหมฮะบางคนบอกว่าเศียรขวางเป๊ะเอาเวลาเขาใช้มือหมุนเขาก็จะหมุนขวางเป๊ะได้นะฮะเป็นการตกแต่งไงแต่เวลาเหรียญมาจริงแล้วเนี่ยจะอยู่ระดับนี้ FC ฮะนึกออกไหมฮะอยู่ระดับนี้ ฉะนั้นเวลาใครจะส่งเหรียญไม่ว่าจะเป็นพระเศียรเอียง พระเศียรขวางพระเศียรตรงเป็นรูปแบบของการปั๊มผิดพลาดนะให้ใช้ ตัวหนีบนะใช้อะไรก็ได้หนีบ ทางที่ดีก็ควรจะเป็นไม้นะ FC ฮะเป็นไม้นะผ่าซีกไม้พูดภาษาบ้านนอกนะผ่าซีกไม้แล้วก็ยัดเข้าไปเสียบเข้าไปฮะนะแล้วก็หมุนไม้ แอดมินเขาจะดูง่ายกว่าและการประเมินราคาก็จะไม่ผิดพลาดนึกออกไหมฮะ เนาะ หลังจากนี้ไปใครที่ส่งเหรียญรูปแบบพระเศียรเอียงปั๊มผิดพลาดพระเศียรเอียงพระเศียรขวางพระเศียรตรงนะฮะไม่ว่าจะเป็นเหรียญชิ้นราคาเท่าไหร่นะฮะถ้าหากว่า ใช้มือหมุนปะปาใช้แอดมินยกเลิกไปก่อนเนาะเข้าใจปะปานะฮะเพราะเวลาเราใช้มือหมุนเนี่ย เขาไม่ได้ตั้งใจปะปาเข้าใจนะแต่ว่ามือคนเราบางครั้งเนี่ยไม่เที่ยงพอใช่ไหมฮะ ไม่เที่ยงพอเอาเวลาบางคนนี่หมุนมือเดียวเลยนะฮะโอ้โหเชื่อมั่นอย่างร้ายแรงเลยใช้มือเดียวหมุนเลยนะฮะเพราะมือนึงต้องจับกล้องใช่ไหมหมุนเลยอ่ะหมุนปั๊บจากเอียงน้อยกลายเป็นเอียงมากเลยแอดมินก็ประเมินราคาไปให้เลยพอมาถึงปอปาแล้วตรวจสอบเอียงนิดเดียวเคยมีปัญหาตรงนี้บ่อยฉะนั้นคลิปนี้ปอปาใช้คลิปนี้แจ้งไปเลยนะฮะว่าใครจะส่งเหรียญในรูปแบบการปั๊มผิดพลาดพระเศียรเอียงพระเศียรขวางพระเศียรตรงนะฮะแนะนำเลยนะฮะแนะนำให้ใช้ไม้เสียบเลยตั้งไม้อยู่ระหว่างกลางนะแล้วก็ให้เล็ง ให้ตั้งด้านก้อยหันมาหาตัวท่านนะหันหน้าเข้ามาหน้ากล้องตั้งตรงๆเสียบเข้าไปอย่าไปตั้งด้านขวางมานะฮะ อย่าไปตั้งด้านขวางด้านเอียงด้านตรงมานะฮะ จะดูลำบากเราจะไม่ประเมินนะฮะเราและแอดมินเขาจะบอกเลยว่าเอางี้ฮะเดี๋ยวให้ตั้งด้านก้อยขึ้นนะใช้ไม้เสียบเข้าไปให้ตรงฐานเพราะว่าเวลาไม้เสียบนี่เราจะดูไม้เสียบตรงฐานก่อนฮะนะฐานเจดีเนี่ยนะฐานตรงเนี้ยนะ ถ้าเรามาเสียบหลุมเนี้ย แอดมินก็ดูไม่ออกหรอกปายังดูไม่ออกเลยเวลาหมุนมาปั๊บเนี่ยจะเป็นแบบเอียงอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาละถ้าด้านก้อยเอียงแบบนี้เราไม่รู้เลยว่าเหรียญของท่านนั้นพระเศียรของท่านเป็นพระเศียรเอียงพระเศียรขวางไปซ้ายไปขวาหรือว่าไปยังไงฉะนั้นแนะนำนะฮะ ใครที่จะส่งเหรียญรูปแบบการปั๊มผิดพลาดพระเศียรเอียง <coughs> ขวางตรงมาตั้งด้านก้อยให้ดูแอดมินถึงจะประเมินนะฮะและใช้ไม้เสียบเพราะเราจะดูฐานจะดู center นะฮะดู center ระหว่างไม้กับฐานของเจ้ารูปวัดเจดีย์พูดง่ายๆนะฮะเราจะดูออกเลยเวลาท่านหมุนมาเราจะรู้ทันทีว่าของท่านเอียงไปทางไหนขวางไปทางไหนเอียง center มากน้อยแค่ไหนนึกออกไหมฮะฉะนั้นให้ตั้งด้านก้อยขึ้นทุกท่านเลยนะที่ดูคลิปนี้อยู่นะอ่ะ ก็ง่ายๆเลยท่านก็ไม่ผิดพลาดนะ โอเคนะฮะเราเสียบตรงไปทางนี้เลยนะท่านไม้ท่านจะเอียงไปซ้ายไปขวาเรารู้จักหมดฮะนะฉะนั้นใครที่จะส่งเหรียญปั๊มผิดพลาดพระเศียรเอียงพระเศียรขวางพระเศียรสลับพระเศียรตรงมานะฮะ ก็ให้เสียบด้านก้อยหันด้านก้อยเข้ามาทางกล้องทางเราจะเห็นชัดเจนแล้วเราจะรู้ว่าพอพลิกกลับมาด้านโป้เนี่ยเราจะรู้เลยเหรียญของท่านเอียงไปทางไหนนี่คือวิธีการ ถ่ายรูปวิดีโอ ในรูปแบบเหรียญปั๊มผิดพลาดโอเคไหมฮะใช้มือหมุนประปาไม่ให้แอดมินประเมินเนาะก็ประปาแจ้งตรงนี้ละเพื่อความแม่นยำ FC ฮะอ่ะใครที่มีเหรียญนะฮะไม่ว่าจะเป็นเหรียญปี 44 53 43 34 42 41ฮะปะปารับซื้อนะคลิปนี้ก็ล่าสุดก็เป็นเหรียญพระเศียรเอียงปี 41 นะก็จากปกติธรรมดาใช่ไหมเอียงเล็กน้อยนะฮะเอียงเล็กน้อยพูดถึงนะเอียงเล็กน้อยก็ เราได้เพิ่มอีกเหรียญละ50 บาทหากใครคิดว่ามีแล้ว อยากจะส่งก็ติดต่อมานะฮะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยฮะ0927928232 อันนี้ให้แอดไลน์นะฮะเป็นเบอร์แอดไลน์โอเคเนาะหลายคนหลายท่านก็ยังถามว่าถ้าซื้อเหรียญจริงทำไมไม่ให้เบอร์โทร FC ครับช่องปอปานั้นคือยังไงซื้อเหรียญผ่านทางไลน์เราให้ถ่ายรูปมาทางไลน์นะฮะ <coughs> เราประเมินราคาเหรียญผ่านทางไลน์เวลาให้ จ่ายเงินท่านเราก็จ่ายเข้าบัญชีธนาคารทางไลน์ นะฉะนั้นการโทรมาเนี่ยปอปาไม่มีบุคลากรหรือว่าไม่มีทีมงานผู้ช่วยมากมายพอที่จะมาตั้งเป็นโอเปอเรเตอร์คอยรับโทรศัพท์ว่าเหรียญผมมีแบบนั้นแบบนี้มากมายเป็นเข่งเป็นถุงเป็นถังเลยสรุปแล้ว FC ฮะ ไม่จบฮะไม่จบเพราะว่าเราไม่เห็นเหรียญของท่านสภาพเหรียญของท่าน ให้รู้ทั่วกันเลยนะว่าการประเมินราคาเหรียญเนี่ยต่อให้เป็นเหรียญปี 41 มา 10 เหรียญเนี่ยแอดมินเขาก็จะประเมินราคาในรูปภาพเหรียญที่ส่งมาทางไลน์นะฮะนะเพราะว่ายกตัวอย่างนะผมมีเหรียญ10 บาทปี 41 10 เหรียญแอดมินเขาไม่กล้าประเมินว่าเหรียญละ100เหรียญละ80 บาทนึกออกฮะถ้าหากว่าตกลงจ่ายที่อยู่ให้ท่านไปท่านส่งมาเป็นเหรียญแบบขอบบิ่นขอบเบี้ยวล่ะนึกออกไหมฮะเราไม่เห็นภาพฉะนั้นเวลาถ่ายภาพมา10เหรียญหน้าหลังเนี่ยยกตัวอย่างมี10เหรียญใช่ไหมฮะแอดมินเขาจะเห็นแล้วเขาก็จะจิ้มเข้าไปเลยเขียนตัวเลขแล้วเหรียญนี้ได้แค่80 บาทเหรียญนี้ได้85เหรียญนี้ได้100นึกออกไหมฮะฉะนั้น ก็ที่หลายคนหลายท่านบางคนบางท่านนะเนาะบอกว่าถ้าซื้อจริงก็ให้เบอร์โทรมาสิปาปามาชี้แจงแล้วเนาะว่าเราไม่สามารถซื้อเหรียญผ่านทางโทรศัพท์ได้ ดีที่สุดปาปาว่าทุกช่องนั่นแหละนะทุกช่องนั่นแหละเขาไม่ให้เบอร์โทรง่ายๆหรอกฮะ คือบางช่องเขาใหญ่โตแล้วนะเขามีบุคลากรมีทีมงานเขาก็ให้ แต่ให้แล้วก็ไม่จบนะท้ายที่สุดท่านก็ต้องส่งรูปเหรียญตรวจสอบประเมินราคาอยู่ในช่องเขาอยู่ดีฉะนั้นปาปาก็ไม่ได้เข้าข้างเขานะฮะเชื่อปาปาดินะเขาต้องประเมินราคาผ่านทางไลน์ก่อนเนาะโทรศัพท์นั้นเราไม่สามารถเห็นรูปภาพอันนี้ชี้แจงนะฮะเราไม่โกรธกันนะฮะถ้าใครอยากขายเหรียญจริงๆนะก็คือเหรียญเนี่ยปาปาก็มีนักสะสมเขาส่งมาเรื่อยอะไรที่เป็นปัญหาแล้วไม่ใช่ปาปาหลบหลีกนะฮะแล้วแต่ใครจะบอกว่ารับซื้อจริงไหมซื้อจริงก็ให้เบอร์โทรให้ที่อยู่มาเลยสิเนี่ยมันเปลี่ยนไปไม่ได้ฮะเราต้องประเมินราคาเหรียญเรียบร้อยแล้วเห็นรูปภาพเหรียญแต่ละเหรียญเรียบร้อยแล้วเราตกลงแอดมินเขาจะถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานก๊อปปี้หมดฮะนะก๊อปปี้หมดอะไรประมาณนั้นก๊อปไว้ ว่าเหรียญของท่านส่งมายกตัวอย่างเหรียญ10 บาทปี 41 มา10 เหรียญเนี่ยแล้วเหรียญมาถึงแล้วเนี่ย <coughs> ปอปาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญปอปาจะเอาเหรียญที่ส่งมาของจริงเนี่ยไปเปรียบเทียบกับเหรียญที่แอดมินคอปไว้ด้วยฉะนั้น FC ฮะที่ทำอะไรยากๆก่อนเนี่ยจะไปง่ายตอนหลังนะ ฉะนั้นก็เข้าใจตรงนี้นะฮะเรารับซื้อเหรียญผ่านทางไลน์ถ้าท่านไม่สะดวกฮะจะเอาเบอร์โทรปอปาไม่มีให้ก็ <coughs> ไม่เป็นไรฮะเก็บเหรียญของท่านไว้ก่อนนะเก็บเหรียญของท่านไว้ก่อนเพราะว่า มีอีกหลายชนิดราคานะก็มีนักสะสมก็เชื่อปาปาว่าส่งรูปมาทางไลน์เขาก็ได้ขายนะฉะนั้นก็ถ้ายังไม่ไว้ใจช่องของปาปาก็แต่ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณนะ <coughs> ที่แนะนำมาว่าถ้าอยากซื้อเหรียญจากเขาก็ให้ส่งเบอร์โทรมาแล้วก็อะไรประมาณนั้นปาปาอาจจะยังไม่มีบุคลากรพอเนาะอ่ะก็ประมาณนี้นะคลิปนี้ผ่านมาไกลเลยก็ใครมีเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2544ฮะก็ส่งมาปี53ราคารู้แล้วเนาะเพราะว่าใช้เวลานานแล้วแล้วก็ปี43 FC ฮะปี4 34 42ด้วยเนาะ42จับผิดละ <coughs> นี่42อ่ะ อ่ะแล้วก็ปี 41 นะปี 41 ปกติธรรมดาแล้วก็รูปแบบพระเศียรเอียงนะฮะเนาะรายละเอียดส่งรูปเหรียญมานะฮะเนาะเอาที่ใครคิดว่าช่องของปะปานั้นรับซื้อจริงไม่คิดว่าช่องของปะปาไอ้นั่นไอ้นี่แล้วก็ส่งมาฮะส่งมาขายได้เลยนะส่งมาทางไลน์นะฮะรับเงื่อนไขว่าเราซื้อขายผ่านทางไลน์มันจะจบง่าย FC ฮะนะท่านก็จะได้รับเงินจากช่องของปะปาง่ายโอ้ยมีหลายคนหลายท่านนะเขารับเงินจากช่องของปะปาไปเยอะแยะแล้วบางคนเขาไม่ได้ยึดเป็นอาชีพประจำนะแต่เขาศึกษา ข้อมูลจำนวนการผลิตของเหรียญ ผลิตน้อยแบบไหนมีราคาหลักร้อยมีราคาหลักครึ่งพันมีราคาหลักพันเขาจะศึกษามาก่อนส่วนใหญ่คนที่ศึกษามาแล้วไงศึกษาจริงๆมาแล้ว เขาเลยกล้าขายนึกออกไหมฮะคนที่ไม่ได้ศึกษาจริงๆนะอย่างที่ปะปาเคยบอกไปว่าเก็บเหรียญ1 บาทที่ลึกไว้เหรียญหนึ่งมาหลายปีนะพอเราให้ราคาเหรียญละ4 บาทไปยกตัวอย่างนะฮะ เพราะว่าไม่ได้ศึกษาจบไงก็เลยบอกว่าทางช่อง YouTube ทั่วไปเนี่ยให้ราคาถูกจังเก็บไว้ดีกว่าอะไรประมาณนั้นเราลองไปศึกษาราคาของเหรียญก่อนนะฮะการตลาดเหรียญเขาเล่นหาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็จะมีการคาดเคลื่อนเล็กน้อยทางด้านราคาเหรียญนะอาจจะคาดเคลื่อน อาจจะสูงกว่ากันต่ำกว่ากันเล็กน้อยทีนี้เราเทียบตรงไหนสูงกว่าเล็กน้อยเราอยากขายได้กำไรเราก็ขายไปแล้วก็ไม่ต้องว่าใครนะฮะตรงไหนเราตรวจสอบส่งรูปเหรียญประเมินราคาทั่วไปแล้วล่อนไปก่อนก็ได้ตรงไหนที่แพงกว่ากัน5 บาท3 บาทเราอยากจะขายเราก็ขายไปแล้วเราก็ไม่ต้องมาต่อว่าเขาอะไรเขาประมาณนั้นมันไม่จบ FC ฮะนะเพราะว่าแต่ละพื้นที่ทุกคนก็มีความสามารถของแต่ละเหรียญไม่เหมือนกันนะบางทีก็เขารับอย่างนั้นเขาก็ได้ขายอย่างนั้นเหมือนป้าปานะรับถูกขนาดนี้แต่พอมีคนส่งมาป้าปาก็ได้ขายเขาก็รับแพงเขาก็ได้ขายก็ไม่ไกลเกินหลัก300 400 FC อย่างปี41ก็ไกลกันไม่เกิน5 บาท10 บาทเป็นความสามารถของแต่ละช่องเข้าไปฉะนั้นโอเคเนาะเราก็เวลาป้าปาพูดป้าปาแนะนำนิดหนึ่งว่าอย่าโกรธฮะป้าปาให้ข้อมูลความเป็นจริงเนาะก็อ่ะ ประมาณนั้นแหละนะก็ค่อยๆศึกษาไปเอานะการซื้อขายเหรียญฮะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนก่อนเพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วก็ส่งรูปเหรียญมาถ่ายรูปปุ๊บปั๊บหน้าหลังแต่ละเหรียญถ่ายหน้าหลังเลยนะฮะ ถ่ายหน้าหลังมาเลยเนี่ย ยกตัวอย่างมีเหรียญ10 บาทเนี่ยแบบเนี้ยนะถ่ายแค่นี้มาก่อนนะอย่าเอาเหรียญ1 บาทเรือหงส์อย่าเอาเหรียญ2 บาทปี51 52อะไรมาวางรวมนะฮะนะถ่ายมาเฉพาะ10 บาทก็10 บาทไปก่อนเลยแล้วท่านมีเหรียญ1 บาทตราแผ่นดิน10 เหรียญท่านก็ถ่ายมา10 เหรียญ20 เหรียญก็ถ่าย20 เหรียญเวลาแอดมินประเมินน่ะเขาจะรู้ง่ายนึกออกไหมฮะบางคนบางท่านเกรงว่าทางเราจะไม่รับหรือเปล่าปะปาไม่มั่นใจนะฮะพยายามวางเหรียญฮะเหรียญ25 สตางค์50 สตางค์ปี500ปีปัจจุบันแล้วก็มีเหรียญ10 บาทแล้วก็มี1 บาทพญาครุฑ1เหรียญถ่ายมาพอมากนะเข้า FC ฮะดึงกล้องภาพไกลไงดึงพ้องกล้องไกลปั๊บแอดมินหมดสิทธิ์จะประเมินเลย นะฉันเชื่อปะปานะฮะเชื่อปะปาเหอะ ถ่ายมี10 บาทปี31ปี41ปี42อ่ะวางอย่างนี้ได้นะถ่ายหน้าหลังไม้ชัดเจนนะแอดมินเขาจะขยายรู้เลยแล้วอย่าไปขยับเหรียญนะฮะถ่ายด้านก้อยเสร็จปั๊บเนี่ย วางแบบนี้ถ่ายด้านก้อยเสร็จปั๊บเวลาพลิกก็ให้พลิกอย่างนี้เลยอย่าไปขยับเหรียญออกนะฮะเพราะแอดมินประเมินราคาเหรียญทั้งหน้าหลังโอเคไหมฮะเนาะเขาจะได้ง่ายต่อการทำงานเขาและท่านก็จะได้รับเงินง่ายตกลงจบง่ายก็รับเงินง่ายนั่นแหละนะช่องของปอปารับซื้อจริงฮะนะถ้ามี FC ทางเพจ Facebook อยู่เนี่ยปอปารับซื้อจริงแต่ว่าก็ต้องส่งรูปเหรียญมาตรวจสอบประเมินราคากันด้วยเนาะโอเคแล้วคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนอ่ะสวัสดีครับ